สวัสดีครับท่านผู้ชม งานขุดของบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราก็เริ่มต้นอีกแล้วนะครับ เราก็จะขุดตรงที่ท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นน้ำนะครับ นี่แหละครับก็คือเราขุดขึ้นมา แต่ไม่ลึกนะครับ ขุดแค่เสียบพลั่วลงไป แล้วน้ำก็เลยขังอยู่ครับเพราะฝนตกตลอด นี่ครับพลั่วของเราที่ใช้ขุดก็คือเสียบลงไป แล้วก็งัดดินขึ้นนะครับ แล้วดินแล้วก็เอามาถมโคนต้นไม้ แล้วก็ตรงนี้เขาเป็นที่ต่ำนะครับ เราก็เลยต้องปรับให้เขาสูงขึ้นนะครับ ก็กะจะทำถมมาเรื่อยๆเนี่ยฮะก็ได้ยังไม่เยอะครับทำมา3 วันแล้ว แต่ไม่ได้ทำทั้งวันนะครับทำเฉพาะช่วงที่แดดไม่แรง ตรงนี้ก็จะเหลืออีกเยอะอยู่ครับนี่ฮะพอถมตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้องขยับมาถมด้านนี้ นี่ด้านนี้ ยาวไปอีกไกลเลยครับ กว่าจะเสร็จก็คงใช้เวลานาน เดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงบุกเบิกทำได้แค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ